SMS ปล่อยกู้ แสดงความยินดี มีวงเงินฉุกเฉินให้ใช้ทันที ใครหลงเชื่อกดลิงก์อาจตกเป็นเหยื่อ นี่คือภัยไซเบอร์ ทุกวันนี้ทุกคนต่างก็ได้รับข้อความสั้นหรือ SMS ที่ส่งมาจากเบอร์แปลก หรือบางทีก็มีชื่อหน่วยงานที่ดูน่าเชื่อถือ พร้อมข้อความที่ทำให้เกิดความดีใจ ตกใจ หรือเชื่อใจ เช่น อนุมัติภายในหนึ่งวัน แจกจริง สินเชื่ออนุมัติวงเงินของคุณแล้ว วงเงินของคุณผ่านแล้ว คุณได้รับสินเชื่อ หนึ่งแสน บาท ข้อความเหล่านี้อาจดูดีดูเหมือนมีที่มาน่าเชื่อถือ มีลิงก์ให้กดเข้าไปสู่เว็บไซต์ถัดไป เพื่อติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือบางข้อความก็แนะนำให้แอดไลน์ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ หรือเข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลบางอย่างที่เป็นการสมัครสมาชิก หรือเป็นการให้ข้อมูลส่วนตัว ถ้าได้รับข้อความเหล่านี้ สิ่งแรกที่ต้องตระหนักคิดไว้ก่อนเลยคือ ทุกข้อความสามารถมาจากคนร้ายได้เสมอ แม้ว่าชื่อผู้ส่งจะระบุเป็นชื่อย่อธนาคาร หรืออักษรอะไรก็ตาม คนร้ายสามารถปลอมตัวเป็นอะไรก็ได้ ส่งข้อความมาหาเรา และคนร้ายได้เบอร์เราได้อย่างไร คำถามนี้ไม่จำเป็นต้องสงสัย เพราะคนร้ายแค่สุ่มเดาเลขสิบตัวได้ ก็ส่งข้อความไปหาใครสักคนได้แล้ว ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สอบถามกับผู้อำนวยการฝ่ายกำกับตรวจสอบความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ธนาคารแห่งประเทศไทย มีคำแนะนำที่สำคัญเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อ
ก็อันดับแรกนะครับเราต้องดูข้อความต่างๆ ข้อความมันน่าเชื่อถือหรือเปล่า อย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าได้วงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องใช้หลักประกันในการกู้เงิน หรือว่าติดแบ็คลิสต์ที่เชื่อได้ ถ้าเป็นข้อความลักษณะนี้ก็อาจจะระมัดระวังไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะเป็น SMS หลอกลวงเข้ามาที่เรา
ดูผู้ส่ง
ผู้ส่งเป็นใคร ผู้ส่งตรงนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาส่ง SMS เนี่ยมันอาจจะมีชื่อว่า sender name งั้น sender name ที่ส่งมาเนี่ยเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า งั้นถ้าบอกว่าถ้าเป็น sender name ที่ส่งมาจากธนาคารพาณิชย์ต่างๆ อันนี้อาจจะระมัดระวังไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าอาจจะถูกหลอก เพราะว่าเรามีนโยบายของทางธนาคารออกมานะครับว่าเราไม่ให้ธนาคารเนี่ยส่ง SMS ที่เป็นลักษณะของการขอข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือ SMS ที่มีการลักษณะของตัวขอรหัสผ่านหรือ password ต่างๆของลูกค้า หมายเลขโทรศัพท์ผิดปกติแปลกๆส่งมาที่เราตัวอย่างเช่นอาจจะมีเครื่องหมายบวกข้างหน้า อันนี้จะเป็น SMS ที่ส่งมาจากต่างประเทศ ตรงนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็น SMS หลอกลวง
ดูพฤติกรรมอาจจะพอรู้ว่าน่าสงสัย
ลักษณะพฤติกรรมเพิ่มเติมนะครับ SMS ต่างๆ เหล่านี้อาจจะมีการบอกว่าโอเคเมื่อคุณได้รับ message แล้วอาจจะมีการขอ add ไลน์เข้าไปเพิ่มเติมเพื่อคุยกับทางผู้ให้บริการหรือว่าตัวแทนของคนที่จะให้สินเชื่อ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพฤติกรรมอีกอันหนึ่งที่น่าสงสัย ว่าอาจจะเป็นการต่อยอดในการที่จะหลอกให้ดำเนินการต่างๆ เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยโอนเงินหรือว่าเสียทรัพย์สินต่างๆ
และควรตรวจสอบกับแหล่งทางการจริงๆ
จริงๆ ถ้าได้รับมานะครับขอ ให้ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นเรื่องของการหลอกลวง แต่ถามว่าเราจะเชื่อมั่นได้ยังไงตัวอย่างเช่น ถ้าเกิด เอส เอ็ม เอส รายนั้นมีการอ้างถึงธนาคารเราก็ควรจะโทรไปที่ธนาคารจริงๆ เราได้รับ เอส เอ็ม เอส มาธนาคารของคุณมีการปล่อยสินเชื่อ หรือว่าให้เงินกู้เรา อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า
ที่สำคัญหากมีการส่งแนบลิงก์มาด้วยจะต้องระวังไว้ให้ดี
อีกกลุ่มหนึ่งคือ เอส เอ็ม เอส ที่มีการอ้างชื่อธนาคาร แล้วก็มีการแนบลิงก์มาด้วย ตรงนี้ก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเรามีนโยบายว่าไม่ให้ธนาคารเนี่ยทำการแนบลิงก์ที่มีการขอข้อมูลส่วนบุคคลของทางลูกค้าและประชาชนนะครับ งั้นถ้าเกิดมีการส่ง เอส เอ็ม เอส และมีการอ้างชื่อธนาคาร แล้วก็มีการลิงก์แนบมาด้วย อาจจะเป็นลิงก์ที่เป็นลักษณะของการที่เข้าไปดาวน์โหลดมัลแวร์ หรือลิงก์ตรงนี้อาจจะเป็นลิงก์ที่ไปหน้าเว็บอีกอันหนึ่งเพื่อให้เรากรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยตรงนี้มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็น เอส เอ็ม เอส ที่หลอกลวงเข้ามา
ลักษณะลิงก์ที่ส่งมากับข้อความสั้น บ่อยครั้งเป็นลิงก์ที่กดแล้วไปยังหน้าเว็บไซต์ที่ดูเหมือนแท้ แต่จริงๆแล้วเป็นของปลอมเลียนแบบ หากใครหลงเชื่อกรอกข้อมูลเข้าไป อาจจะนำไปสู่การถูกเจาะระบบ เจาะข้อมูล ขโมยข้อมูล สวมตัวตน จนไปถึงการขโมยเงิน จนเกลี้ยงบัญชีได้เช่นเดียวกัน
คือปัจจุบันเนี่ย เอส เอ็ม เอส เป็นช่องทางหลักช่องทางหนึ่งนะครับที่มิจฉาชีพจะใช้ในการหลอกลวงประชาชน งั้นถ้าเกิดได้รับ เอส เอ็ม เอส ปล่อยเงินกู้นะครับขอให้ตั้งสมมติฐานไว้อันดับแรกเลยนะครับว่าน่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส หลอกลวง งั้นในกรณีที่ประชาชนต้องการขอสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอให้ติดต่อสถาบันการเงิน หรือหน่วยงานที่รับการอนุญาตโดยตรงนะครับก็จะได้มั่นใจมากกว่านะครับ
เอส เอ็ม เอส เป็นเพียงอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้การติดต่อสะดวกสบายขึ้น แต่หากเราไม่ระวังไว้ ภัยก็อาจจะมาทาง เอส เอ็ม เอส ได้ และทำให้เราตกเป็นเหยื่อด้วยตัวเราเอง ภัยไซเบอร์อันตราย หากรู้เท่าทันป้องกันได้ ส่งต่อคลิปและคำเตือนนี้ถึงคนที่คุณห่วงใย และร่วมสร้างภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ กรุณาตั้งสติก่อนปักใจเชื่อข้อมูลข่าวสารต่างๆ และส่งต่อให้ผู้อื่นนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม